สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่อง ผมก็หาเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรไปพบกับน้องเขาเลยครับ
วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาเริ่มกันที่เงินส่วนต่างประกันรายได้ยางพารา หรือว่าเงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราระยะที่2นั่นเองนะคะ ที่บางท่านก็ได้รับทั้งงวดที่1ถึงงวดที่2เรียบร้อยแล้วนะคะ บางท่านก็ยังไม่ได้รับไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรก็สามารถติดต่อการยางแห่งประเทศไทยได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแจ้ง ส่วนต่างหรือว่าชดเชยนะคะ ส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราทั้ง3ชนิดตั้งแต่งวดที่1แล้วก็ถึงงวดที่3เลยนะคะว่าระหว่างงวดที่1ถึงงวดที่3งวดไหนจะได้เยอะได้น้อยกว่ากันนะคะยังไงก็ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปแต่ละอย่างแต่ละชนิดนะคะ ก็ได้ทำไว้ให้ดูแล้วสามารถเลื่อนลงใต้คลิปดูได้นะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้จะมาบอกนะคะว่าส่วนต่างแต่ละงวดแต่ละอย่างแต่ละชนิดนั้นจะได้เท่าไหร่นั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับยาง3ชนิดนะคะที่ได้รับประกันรายได้ยางพารานะคะ ก็จะมียางแผ่นดิบคุณภาพดี กิโลกรัมละ60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด57 บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย 23 บาทต่อกิโลกรัมนะคะสำหรับราคาประกันรายได้นั่นเองนะคะ มาดูงวดที่1นะคะ งวดที่1สำหรับยางก้อนถ้วยนะคะ ผลผลิตต่อกิโลกรัมนะคะอยู่ที่40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะคะสำหรับงวดที่1ของยางก้อนถ้วยได้รับส่วนต่างอยู่ที่3บาท91 สตางค์นะคะสำหรับงวดที่2ยางก้อนถ้วย3บาท65 สตางค์ งวดที่3 3บาท1สตางค์ค่ะสำหรับยางก้อนถ้วย3งวดนะคะก็จะเป็นงวดที่1นะคะที่ได้รับเงินสูงสุด3บาท91 สตางค์นะคะเมื่อคิดคำนวณออกมาแล้วสำหรับยางก้อนถ้วยนี้งวดที่1จะได้1ไร่จะได้อยู่ที่ 156.4 นะคะสำหรับ1ไร่นะคะส่วนรองลงมานะคะก็คืองวดที่2นั่นเองได้รับส่วนต่าง3บาท65 สตางค์จำนวนเงินต่อไร่1ไร่ได้ 146 บาทค่ะ และงวดที่ 3 3 บาท 1 สตางค์1ไร่จะได้อยู่ที่ 120 บาท 4 สตางค์นั่นเองนะคะ ก็สรุปได้ว่ายางก้อนถ้วยงวดที่ 1 ได้เยอะที่สุดนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นน้ำยางสดนะคะ ราคาประกันอยู่ที่ 57 บาทนะคะ ซึ่งในงวดที่ 1 น้ำยางสดได้ส่วนต่าง 4 บาท 14 สตางค์ งวดที่ 2 7 บาท 17 สตางค์ งวดที่ 3 8 บาท 22 สตางค์นะคะ แล้วก็ได้เยอะที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นงวดที่ 3 ที่จะถึงนี้นะคะ ในวันที่ 29 ก็จะมีการจ่ายเงินงวดที่ 3 นะคะสำหรับน้ำยางสดสูงสุดคือ 8 บาท 22 สตางค์จำนวนเงินต่อไร่ก็คือได้ 164 บาท 4 สตางค์ต่อไร่นะคะสำหรับน้ำยางสดลองลงมาก็เป็นงวดที่ 2 ค่ะ ได้ 7 บาท 17 สตางค์จำนวนเงินต่อไร่ก็คือ 143 บาท 4 สตางค์นั่นเองนะคะ และงวดที่ 1 4 บาท 14 สตางค์จำนวนเงินต่อไร่ 82 บาท 8 สตางค์นั่นเองนะคะ สรุปแล้วนะคะก็คือน้ำยางสดได้รับสูงสุดก็คืองวดที่ 3 ที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับยางแผ่นดิบนะคะ ราคาประกันอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ในรอบที่ 1 หรือว่างวดที่ 1 และงวดที่ 2 ยางแผ่นดิบไม่ได้รับประกันรายได้นะคะ ก็คือไม่ได้ชดเชยส่วนต่างประกันรายได้นะคะ แต่ว่างวดที่ 3 นะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ได้มีการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราระยะที่ 2 อยู่ที่นะคะ2 บาท 15 สตางค์ค่ะสำหรับยางแผ่นดิบนะคะ ก็จำนวนเงินต่อไร่ในงวดที่ 3 นี้นะคะ ยางแผ่นดิบจะได้ 43 บาทต่อไร่นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือการเปรียบเทียบราคา ตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 3 นะคะ ยาง 3 ชนิดก็มียางแผ่นดิบ ยางก้อนถ้วย และน้ำยางสดค่ะ ก็ดูกันว่างวดไหนได้เยอะที่สุดนะคะ ก็ลองไปคำนวณกันดูแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากคำนวณก็ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองเลื่อนลงไปนะคะ ดูว่างวดที่ 1 งวดที่ 2 งวดที่ 3 คำนวณอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ